เห็ดละโงกสองไข่บ่มีมีดบาดขาเห็ดแล้วบัดนี้เดี๋ยวเราจิมาแต่งเอาทั้งนอกเนาะมันจิ้มให้อุ้ยสารพัดเห็ดผึ่งเลยอู้ยครับเบิ่งเห็ดหมู่นี่ <laughs> งามๆสามอุ้ยได้อยู่ครับ ครับโอ้มีแต่งามๆเลยบักหลายดอกอืมเป็นเงาเลยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะครับเนาะเห็ดชุดแรกของเฮามื้อนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาครับหมายกับเขามาเฮยเพื่อเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเก่าเด้อครับมาหอดโคกตีสองครับมาผู้เดียวครับมื้อนี้ผึ้งซาดครับพ่อแต่เห็ดผึ้งซาดครับเห็ดอย่างอื่นยังบ่พอเลยบ่เป็นหมู่เลยครับเห็ดมื้อนี้ <laughs> เห็ดผึ้งซาดบางหม่องก็เน่าแล้วครับบางหม่องก็เป็นดอกน้อยอยู่เนี่ยปกติเห็ดละโงกนี่น่าจะเกิดแล้วเด้พี่น้องแต่นี่คือบ่ค่อยเห็นครับ <laughs> เกิดห่างๆบู้นี่ยันได้ง่ายโคกอยู่พี่น้อง <laughs> ห่างครับเห็ดโคกนี่อู้ดอกนี่งามๆครับว่าสิย้ายโคกไปหาบ่าวบอยอยู่ครับโทรไปถามบ่าวบอยโคกหนึ่งพอได้เลี้ยมอยู่ผึ้งซาดครับอืมดึงบ่ขึ้น <laughs> ค่ายอันนี้ครับขอนขอนไม้ทับมันได้แต่ดอก ผึ้งนกยุงครับ อืมกำลังงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยผึ้งนกยุงดอกนี้งามๆเลยครับ มีดอกเดียวเหลือหมู่เขาเจ้าเพิ่นตอนนี้เขาย้ายมาอีกโคกหนึ่งแล้วนะพี่น้อง มาหาบาวบอย แต่ว่าจักสินำบาวบอยเห็นบ่ <laughs> มาพ้อเห็ดผึ้งซาลาเปาครับเห็ดผึ้งไตไก่ครับพี่น้องละโงกขาวครับไข่เห็ดละโงกบ่แม่นเห็ดละโงกโคกนี่เริ่มแล้วติพี่น้องไข่ละโงกครับ แต่ว่าบ่เป็นหมู่พี่น้องอืมหม้องละอันสองอันผึ้งซาดครับอุ้ยครับ เขาแถว <coughs> เรียงกันเลย เห็ดผึ้งซาดหมู่นี่พอที่เห็ดผึ้งซาดแล้วครับ ช่วงนี้เพราะว่าเฮาเข้าดอนเห็ดผึ้งซาดออกเนาะโอ้ยพอเห็ดผึ้งนกยูงนี่เอาได้บ่เนาะพี่น้องเอาเบิ่งท้องก่อนครับเอาเอาได้อยู่ตัวนี้พี่น้องท้องเหลืองอยู่ครับ เน่าเสียดายหลาย อู้เป็นเชื่ออยู่ เอาเป็นเชื่อเลยครับสองดอกนี้ขึ้นบานได้เนาะเอาได้ดอกเดียวครับ ดอกนี้ทองเหลืองดีอยู่ถ้าเห็ดผึ้งซาดออกหมู่บ่ใหญ่นี่เห็ดละโงกก็ออกหมู่บ่ใหญ่คือกันครับพี่น้องคล้ายกันกับเห็ดผึ้งขมล่ะครับเห็ดผึ้งซาดนี่อู้ครับนี่เฮามาฮอดบ่าวบอยแล้วมาพ้อบ่าวบอยแล้วนี่ผลงานของเฮาสีแจ้งแล้วครับนี่อู้กระต่ายให้เก็บเต็มพี่น้องโอ้ยสารพัดเห็ดผึ้งเลยเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งซาดว่ามันว่าเบาหลายก็ขอ
อืมมีแต่เห็ดผึ้งซาดละหลาย
เห็ดละโงกก็
เห็ดละโงกก็น้อยเดียว
ปลาป่าย
จักออกแบบใดดอกเห็ดละโงกนำยากเด้
ตายักเก็บเต็มครับ <laughs> เฮาค่าแต่ไปเลาะโคกอื่นอยู่ <laughs> โคกนี่ก็พอได้อยู่บ่มีคนขึ้นซองน้ำแต่ว่ายามเว้นนี่โอ้
จักหน่อยนี่ฟังเสียงรถ
อีกจักหน่อยบ่บอยว่า
ใจสิเหลือ
<laughs> ครับเดี๋ยวเฮาก็สิหาไปนี่ล่ะหาไปนี่ล่ะก็สิโค้งไปหารถเห็ดผึ้งฝ้ายครับโอ้ออกจุ่มกันเลยโอ้ยมีดก็ไปวางเสียยืมมีดบ่าวบอยจะเข้ากัน <laughs> โอ้ครับนี่ผึ้งซาดอีกแล้วเอ้ยผึ้งไข่อีกแล้วโอ้ยลิ้นก็ได้เนาะบางคนเมาเหล้า
ไปทางไหนอีกบอกแล้วให้ไปโคกนู่นไม่ไปโคกนู่นไปที่ห่างเฮือนไหนวะไปกับที่เฮ็ดถึงไปเฮ็ดถึงไปไก่เท่า
เนี่ยกับบ้าวบอยแล้วครับโอ้ยพ่อเห็ดละโงกสองไข่บ่มีมีดบาดขาเห็ดแล้วบัดนี้เดี๋ยวเฮาจิมาแต่งเอาทั้งนอกเนาะมันจิ้มให้พี่น้องเบิ่งซิครับผึ้งฝ้ายอีกแล้วครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผมพี่น้องตอนนี้ก็แจ้งแล้วเนาะ <laughs> อัปเดตผลงานกันจักหน้อยครับนี่กะว่าท่านนี่หมานปานใดดอกเนาะครับอู้มีดกะเสียเอ่อจากนี้ไปกันป้อเฮ็ดกันอาจจะได้เอามีด <laughs> เล่มนี่แหละตัดให้พี่ให้น้องเบิ่งถ้า <laughs> ภาพบ่ดีจังใดก็ขออภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อจากที่พ่อว่าบ่ล่ะก็เว้าไปก่อนซะล่ะครับอุ้ยคนขี่เรือมีดีได้บ่าวอะจักกะดวงที่เท่าใดแล้วมีดก็ได้หายจนนับบ่ถ้วนแล้วมันของมันหลายอย่างครับถึงเก็บกล่องเก็บมีดยาวเอากระตาโอ้ยมีดหน่อยก็วางไว้ลืมจำเอาครับรุ่นกันเบิ่งจากนี้ไปก็ได้มีเห็ดหยังให้เขาเก็บอีกวะ <laughs> แกงแล้วอ่ะลังหาหมานเนาะพี่น้องเนาะดอกแรกสำหรับยามเช้าครับผึ่งซาดไข่เห็ดละโงกครับมีแค่สองไข่ผึ่งซาดอีกแล้วครับพอเห็ดผึ่งไตไก่พี่น้องเดี๋ยวเช็คสภาพก่อนโอ้แข็งโปกอยู่ครับ <laughs> มาเกิดอยู่หกซ้ำมีดตัดขาก็แห้งบ่ดี <laughs> แต่ว่าเปิดเห็ดดีดีเลยพี่น้อง เขียวเกาะเนี่ยอุ้ยดอกนี้บักอย่างงามเลยเห็ดผึ้งซาดพี่น้องมาเกิดน้ำหลืบหินแบบเนี้ยครับ ผึ้งซาดปุ่นออกไปปุ่นยาวไปปุ่นเลยเด้พี่น้องได้พายเก็บ อู้ครับเบิ่งเห็ดหมูนี่ <laughs> งามๆเลย ผึ้งแดงครับ ผึ้งซาดอีกดอกหนึ่งพี่น้องบ่ค่อยเป็นหมู่ดอกครับ สองดอก เอาดอกใหญ่ก่อนครับบ่มั่นใจว่าสิเอาได้บ่ดอกใหญ่นี่ อู้ เอามีดอกน้อยซ้อนพร้อม สามบูได้อยู่ครับ เห็ดผึ้งเข่าครับ ป๊าดพี่น้องมึงเห็ดผึ้งไฟ หมู่นี่ครับโอ้มีแต่งามๆเลยบักหลายดอก อืมเป็นเงาเลย อุ้ยเห็ดผึ้งเขาครับ อุ้ยเก็บเหยียบ <laughs> บ่าวยางมาเหนียวหันนี่ เห็ดผึ้งแดงครับ อู้นี่ดอกน้อยๆเต็มเลย จงไว้จงครับ <laughs> จงไว้ก่อนเนาะ เอาแต่ดอกใดที่เอาได้ มาครับพี่น้องสรุปผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้โอ้บ่เต็มตาหรอกครับ โอ้ หน่วยบกบล้น มาครับพี่น้องสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮา มื้อนี้เนาะ บ่เต็มตาดอกพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ ประมาณเติบอยู่ครับ สามารถได้ตีสอง <laughs> ไปผิดหมายพี่น้อง <laughs> โอ้ได้หน่อยเดียวหมายแรก มาหมายสองแค่แน่โทรมาถามบาวบอยบาวบอยว่าพอได้เก็บเฮาก็เลยมา ก็ได้เก็บได้เลี้ยมอยู่ครับถึงสิบ่เป็นหมู่ก็ได้เห็ดมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้หมันเห็ดผึ้งหลายชนิดเด้อพี่น้องหลักๆก็จะเป็นผึ้งผึ้งซาดเนาะผึ้งซาดนี่สิหมันก็ขอ แล้วก็จะมีผึ้งแดงผึ้งฝ้ายผึ้งไข่นี่ครับ ผึ้งไข่นี่ก็สิเหลือเขาดอกครับบ่แม่นเหลือบ้าบอยดอกครับเออบ้าบอยก็บ่ได้หลายปานใดเนาะเพราะว่าก็ฮ้อยเขาเก็บไปก่อนบ้าบอยคือกัน <laughs> ห้อยปาดขาขาวออกหลากครับพี่น้องมันออกหมู่ใหญ่อยู่แต่ว่า ห้อยก็เจ้าเคี้ยพร้อมครับก็น่าจะมือมือมือหน้าก็น่าจะมีให้เก็บอยู่แต่ว่าคือสิบ่เป็นหมู่แล้วครับเหลือหน่อยเหลือหน่อยอีหลีครับถ้าว่าเคี้ยเนาะ ก็เฮ็ด ก็บ่แน่ครับเฮ็ดออกห้าง ก็อาจจะไปเอาหน่อไม้ครับมื้ออื่นก็ได้ ก็ถ้ารุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าเห็นบ่าวลงคลิปอันใดบ่าวก็ไปนั่นล่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้แหละครับจังไดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ